สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับพ่อสามารถ งวดที่ผ่านเมื่อกี้ครับ เลขของเราครับ มี 85 อยู่ในตัวเลขความฝันของเรา ถามว่าเราซื้อบ่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เราไปซื้อแต่เลข3ตัวครับ และก็ไม่ได้ตัดเล่นด้วย 85 ฝันได้ 85 ครับ แต่ก็ไม่ได้ไปตัดเล่น เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนครับ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับพ่อสามารถเหมือนกัน เราก็ซื้อเลข3ตัว 3 ตัว ทั้งๆที่ว่ากะฝันได้85อยู่ที่หน้า แต่ก็ไม่ได้ไปตัดเล่น ก็เลยบ่ถืก แต่ก็ฝันได้อยู่ มื้อนี้เพิ่นฝันล่าสุด ฝันว่าเพิ่นน่ะได้ไปเหมาลอตเตอรี่ 1,000 ใบ เหมาลอตเตอรี่ 1,000 ใบ สมัยแต่10 ปีที่แล้วครับ 10 กว่าปีที่แล้ว เราก็เป็นข้าราชการแบบ ตำแหน่งใหญ่พอสมควรสินะ เวลาผู้ใดมาขายลอตเตอรี่ให้เราก็เห็นก็สิเอิ้นนายสินะนาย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 ท่านสินะครับ ประมาณนั้น เราก็สอบเหมาลอตเตอรี่ของเขาเรื่องจริงครับ เรื่องจริงเราก็สอบเหมาลอตเตอรี่ของเขาเช่นเดียวกัน แต่ก็อาจจะเหมาบ่หลาย บางคนเหลือ 20 ใบ 30 ใบอยู่ในแผงเราก็เหมา บางคนที่ว่ามาให้ซอยเหลืออยู่ก้นๆแผงเราก็เหมา นี่ก็ในความฝันก็เช่นเดียวกัน ว่ามีคนให้เราเหมาลอตเตอรี่ 1,000 ใบ ฟังบ่ผิดครับ ไม่ใช่ 10 ใบ แต่คือ 1,000 ใบ ในความฝันเด้ เพิ่นฝันหลังจากที่ว่าเลขออกเลยนะครับ แล้วก็มาฝัน ความฝันของเพิ่นเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่โรงเรียน แต่อยู่ตลาด เพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยกำลังสิไปหาซื้อผัก ซื้อพวกกับข้าวใช่ไหมเพื่อที่จะไปทำกับข้าว ไปหาซื้อผัก เพื่อที่จะไปแกงปลาแกงไก่ประมาณนั้นน่ะในความฝัน พอย่างอยู่ย่างอยู่ ช่วงเวลาในความฝันคือตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้า แล้วก็ย่างย่างถือผักถือปลาอยู่ใช่ไหมย่างย่างย่างไปอยู่ ย่างไปสักพักหนึ่งไปเห็นคนตะโกนเอิ้นเรา เอิ้นเราว่า ท่านสามารถท่านสามารถใช่นะเพราะปกติเขาจะเอิ้นชื่อเราแบบชื่อเต็มใช่ครับ เอิ้นท่านสามารถท่านสามารถ แล้วก็แนมซ้ายแนมขวาก็บ่เห็นไผเลย แล้วก็บ่สนใจเนาะนึกว่าแต่แม่ค้าเอิ้นซื้อกับข้าวเราบ่สนใจ แล้วก็ย่างไปต่อ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเอิ้นอีก ท่านสามารถท่านสามารถประมาณนั้น แล้วก็งัวเงียงัวเงียมาก็บ่เห็นไผเอิ้น แต่สักพักหนึ่งแล้วก็ย่างย่างไปเรื่อย ก็ไปเห็น แผงลอตเตอรี่อยู่ แผงลอตเตอรี่บักหลายหนึ่ง เราก็ทำทางย่างผ่านเด้เราบ่อยากซื้อ ในความฝันคือ พ่อสามารถเนี่ย บ่อยากซื้อ พอเป็นหยัง บัดพ่อให้ซอยเทื่อใดโอ้ยหมดหลายบาท แล้วก็เลยว่าทำท่าสิบ่อยากซื้อนะเพราะมันยังเศร้าอยู่สินะ แล้วก็ย่างแบบเอียงข้างเอียงข้างเพื่อที่บ่อยากให้เขาเห็น แต่ว่าพอไปฮอดแล้วดิ ทุกคนที่ขายลอตเตอรี่อยู่แถบนั้นอ่ะ เอิ้นซื้อเหล้าทั้งหมดเลย เอิ้นชื่อลาวทั้งหมดเลยพร้อมๆกันเลย ลาวสิทำท่าบ่เห็นก็บ่ได้บัดนี้ ลาวก็หันมาแล้วก็ยิ้มยิๆนะ ยิๆ โอ้ย อุตส่าห์ทำท่าบ่เห็น แต่ที่ไหนได้ เอิ้นหมดทุกคนเลยว่า ท่านสามารถ ลาวก็เลยต้องจำใจแบบมาเบิ่งลอตเตอรี่ ทุกคนน่ะ เอิ้นชื่อลาวน่ะ คือท่านสามารถทั้งหมดเลย แล้วก็คนแรกก็บอกว่า ซอยซื้อลอตเตอรี่แหน่ คนหนึ่งก็บอกว่า ซื้อแหน่จ้าท่าน คนหนึ่งว่า เหมาลอตเตอรี่แหน่จ้า ทุกคนพูดกันหมดเลยว่า ให้ซอยซื้อ ให้ซอยเหมาซื้อเนี่ย พ่อสามารถลาวเป็นคนที่ว่า ค่อนข้างที่จะปฏิเสธคนไม่เป็นเลย ปฏิเสธคนไม่เป็นเลย ผมเหมือนกันครับว่าซอยซื้อแหน่ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะเท่าไหร่ ผมก็อาจจะซื้อสามสี่ใบ ห้าใบก็แล้วแต่สินะ แต่ว่าพ่อสามารถครับ ลาวเป็นคนมีกะตัง ลาวก็บอกว่า ไอ้ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ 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 เชื่อไหมครับว่า ทุกคนที่เรียงหน้าแผงลอตเตอรี่อยู่เนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยเต็มแผงทั้งหมดเลย พ่อสามารถ ลาวย่างตอน 6 โมงเช้า ลาวต้องเอามือลาวปาดเหงื่อเลย เหงื่อตกเลย เพราะลอตเตอรี่มันหลาย ลาวก็คิดว่า อุ้ย เงินพอบ่น้อล่ะวะ ซึ่งลอตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ มันแปลกก็ตรงที่ว่า ลอตเตอรี่อีหยังมันมีเลขเดียวทุกแผง ทุกใบ ทุกคน เลขเดียวทั้งหมดเลย พ่อสามารถลาวก็เห็น เออ เป็นเลขเดียว หรือว่างวดนี้ข้อยจะถืกเลขอีกบ่ล่ะวะ มันไม่ใช่หลายเลขครับ มันเป็นเลขเดียว ลอตเตอรี่ที่ว่าเขาให้ซอยให้เหมาน่ะ คือพ่อสามารถน่ะบ่รู้หรอกว่ามันมีทั้งหมดกี่ใบ แล้วสรุปว่าพ่อสามารถก็เลยเอ่ยปากว่า เออ จั่งซั้น เอามาหมดเลย แล้วก็ทุกคนน่ะ ตอบขึ้นพร้อมกันเลยว่า ขอบคุณท่านสามารถที่ซอยได้ ขอบคุณพ่อสามารถที่ซอยเหมาลอตเตอรี่ อันนี้คือเป็นคำพูดของทุกคนที่ว่าขายลอตเตอรี่ แล้วเขาก็พากันนับ นับ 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 เบ็ดเสร็จทั้งหมด 1,000 ใบ 1,000 ใบครับ ที่ว่าพ่อสามารถลาวเหมา พ่อสามารถเหงื่อไหลตก ตก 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 ตกเลย 1,000 ใบ 1,000 ใบก็ 100,000 บาท 1,000 ใบคือ 100,000 บาท เพราะว่าใบละ 100 เราจ่ายเงินไป 100,000 บาท ได้ลอตเตอรี่มา 1,000 ใบ นั่นแหละ เราก็เห็นลอตเตอรี่เนาะ อุ้ย เลข อุ้ย เลข จักเลขงามบ่งามแล้ว เราก็ยังแปลกใจตรงที่ว่า 1,000 ใบน่ะ มันเป็นเลขลอตเตอรี่แค่หางเดียว เลขลอตเตอรี่ 1,000 ใบที่ว่าพ่อสามารถเหมามาครับ ที่ว่าเขาบอกว่าให้พ่อสามารถช่วยเหมา นั่นก็คือเลข 86 86 มีแต่ 86 ทุกใบเลย 86 งวดเมื่อกี้ออก 85 หรืองวดนี้จะมา 86 ระวังครับ อาจจะเป็น 89 ก็ได้ อาชีพ 89 ก็ได้เด้ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ของผมยัง 890 เลย มันไม่ออก มันมักออกย้อนสอนย้อนหลังพร้อม เลขที่ว่าผมบอกต่องวด แต่ว่างวดนี้นะครับเด้อ ลอตเตอรี่ 1,000 ใบของพ่อสามารถที่ฝันในความฝันได้คือ 86 แต่ก็อย่าลืม 89 ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ 2 พฤษภาคม 68 นี่คือความฝันของพ่อสามารถ เราบอกความฝันแบบซ่าๆเนิบๆคุณครูเนาะเราบอกซ่าๆเนิบๆผมก็อธิบายให้ทุกคนแบบเข้าใจละเอียดยิบเลยเด้ บางคนก็ เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจก็ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าเห็นตัวเลข ก็เบิ่งตัวเลขครับเพราะตัวเลขนี่มันอาจจะแปลกๆกันเลยเด้บางคนครับฝันในเลข3ตัว2หาง3หางนะแต่อันนี้คือพ่อสามารถหางเดียวเม็ดเดียว8 8 6 8 5ออกแล้ว86ก็มาก็ได้เด้กบหน้าผมว่า ผมก็ว่า เดี๋ยวนี้ผมก็จะซื้อตามครับ ผมจะตามทั้ง86ทั้ง89เหมือนกัน นะครับลองมึงครับเพื่อตัวเลขเขาอาจจะมากก็ได้หรืออาจจะไม่มากก็ได้เพราะว่ามันเป็นแค่ความฝันนะครับผมบ่ฮู้นะครับว่ามันจะมาหรือบ่มาเพราะมันเป็นแค่ความฝันของเราที่ว่าเราเอามาเล่าให้ฟังซื่อๆก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณครับในการรับชมรับฟังนะครับ หลายคนที่ว่ายัง สนใจหรือยังอยากสอบถามเกี่ยวกับเหรียญมงคล กับตุ้มมงคลก็ลองทักมาสอบถามได้เพราะว่าผมจะให้เช่าบูชาจนถึง สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นครับหลายคนก็บอกว่าให้แน่นะกบหน้ารอในเด้อกบหน้าบางคนผมก็เข้าใจนะครับเนาะผมก็รอปัจจัยอยู่สินะครับในการบูชาแต่ว่าหลายคนที่ว่าทักมาก็ได้ไปหลายคนเช่นเดียวกันบางคนก็ได้โชคแน่บางคนก็ได้ ขายของดีแน่บางคนก็ได้เดินทางปลอดภัยแน่บางคนก็ได้สมหวัง หลายๆอย่างเช่นเดียวกันอันนี้คือผมกับบ่อยากบอกหลายเพราะว่าต้องให้เจอกับตัวเองนะครับเนาะสมมติว่าถ้า100คนเจออยู่สัก20 30 30คนจังซี่นะ ก็อันนั้นคือเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะเหลืออีกตั้ง60 70คน ก็ยังไม่เกิดก็มีแต่ว่าส่วนหลายที่ว่าทุกคนที่ได้ไปครับผมบอกเลยครับว่า100คนเนี่ย มีไม่ต่ำกว่า80ที่ว่าได้เห็น บางอย่าง สัมผัสกับบางสิ่งที่ว่ามันแปลกๆ ที่ผ่านมา แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ครับที่ได้เจอเนี่ยมีแต่เรื่อง ความโชคดีหรือโชคหมานประมาณนั้นครับ2 พฤษภาคมครับลองพิจารณาเบิ่งครับอันนี้คือ ขอเลขของพ่อสามารถ ขอให้ทุกคนครับโชคดีมันครับผม